สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล มาดูพี่น้องวันนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรสวยๆมารำให้เราดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ รำที่ไหน
กกตูม
กกตูม
ทำไม่ได้จังหวะมันก็เตะไปโลด
ไม่เคยเห็นเนาะ กกตูม จบพอดีเลยมาถ่าย <laughs> อันนี้ก็เป็นการรำของพี่น้องชาว กกตูมก็มาพูดไทยอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นชุดสวยๆอีกสไตล์หนึ่งต่างจากกกอกต่างจากโคสูงแล้วฮะ คนละบุคลิกเลยนะครับ <laughs> หน้าตาชุดนะ เป็นการบ่งบอกถึงเป็นการอันนี้ก็เป็นการรำบูชาองค์พ่อปู่นะครับนะ ในยามเย็นของวันนี้นะครับอากาศก็ ดีๆนะครับพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นนี้ก็ สวยงามสดใสนะครับ และแล้วหมอหนุ่มจะ ทำอะไรนะพี่น้องดูว่าหมอหนุ่มตะลำกับพี่น้องชาวกกตูมหรือเปล่าเนาะนะครับ
เอาเสสางเร็วใครยังไม่กินอะไรเร็ว
อ๋อ ลา <laughs> อันนี้ลำอะไรครับ ลำอะไรครับพี่
ลำผู้ไทยกับ
ลำพูไทย
ปู่ปริจิต
มาจากบ้านกกตูม
กกตูมค่ะ
กกตูมย่าหนิงเรานี่นะครับ
จ้า
<laughs> ไม่เคยเห็นมาเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปคงได้มาบ่อยนะครับ <laughs> ก็ ลาของไหว้แล้วนะครับ
เอาเร็วเร็วเร็วครับเร็วครับไปแล้วครับ ผมไปแล้วครับผมไปแล้วคันนี้ผมรอดแล้วครับรอดแล้วครับแม่พ่อรอดแล้ว
โอ้โห โอ้โห หมอหนุ่มเอาลำไยไปไหนเยอะจัง
เอานี่พี่
เดี๋
นู่นไงนี่
ยวร้อนในนะ <laughs> อ๋อโอเคครับ
ก็กับบีออนไง
โทษนะโอ้โห
น้ำแดงคนหนึ่งไปแล้ว
นางรำเขาไม่เอา
อันนี้นะครับพี่น้องแบ่งกันไปไม่มีใครเอานะก็
เอาไปกินด้วยกัน
เป็นของมงคลนะครับ ของมงคล <laughs> เป็นของมงคลนะครับลำไย หมอหนุ่มเป็นไรร้อน
อันนี้ของไอเสือ
มันก็
เอาเร็วมาผลไม้เร็ว
เมื่อกี้เสสังลาผลไม้ที่พี่น้องกกตูมลาเมื่อกี้แล้วนะครับ ยามเย็นขององค์พระปู่ปาริจิตตอนนี้นะครับ ตะวันตกดินบรรยากาศโพเพก็ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ยามแรง ท้องฟ้าแจ้งสว่างไม่เหมือนตอนเช้า
สบายแล้วนะวันนี้ได้กี่แก้ววันนี้